ให้ <laughs> อาริกาโตะผมด็อกเตอร์แอนนิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษา วันนี้เนี่ยเรามีหอม ทุกคนก็อาจจะได้ดูช่องอื่นๆเขากินหอม หอมหอมน่ะ หอมที่ว่าหอมญี่ปุ่นน่ะ ที่ว่า ก้านใหญ่ๆน่ะเคยเห็นไหมแบบ เนี้ยหอมก้านใหญ่ๆแล้วแบบ มันจะบึกๆน่ะไอ้ใหญ่ๆน่ะคือลือนะแล้วก็มันจะตัดตรงนี้นะทุกคนนี่ มันจะแบบใหญ่ๆนะคือลือน่ะเคยเห็นในอนิเมะไหมนั่นแหละเรื่องอะไรไม่รู้ไม่เคยดู นั่นแหละโอเคทุกคนวันนี้นะเราจะมากินหอมไทยกันเลยนะทุกคน โอ้มันน่าจะหวานมากเลยนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยทุกคน อ๋อ รสชาติมันจะออกเผ็ดๆหน่อยนะทุก โอ้มาแล้วถ้ามันออกเผ็ดๆคอนิดนึงนะทุกคน มันเป็นยานะทุกคนแก้หวัดได้นะ มั้งนะ คลิปนี้ไม่มี SMR ไป <coughs> วันที่สองทุกคน ฮะ โอ้ หวานมากเลยทุกคน โอ้ เพื่อ ฮันเน่กดซับให้กูด้วย